สวัสดีครับ ผมแหลม Godthefive จาก Godthefive Group นะครับ ครับผมจากที่เราได้เอ่อ เอารูป background Godthefive นะครับ ไปโพสต์บนไทม์ไลน์ของแฟนเพจ Godthefive นะครับ ก็มี แฟนเพจ ของเรานะครับออขอมานะครับว่าให้ทำคลิปมาสอนด้วยนะครับ จะขอบคุณ อย่างงามนะครับ พวกเราก็เลยจัดให้นะครับ ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า แฟนเพจของพวกเราขอมานะครับ ก็ต้องจัดให้นะครับผม ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ครับ ก็จะเป็นภาพนี้นะครับผม ครับก่อนอื่นก็เป็นการ Copy มาอีก อันหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็สร้าง เทคขึ้นมาครับ สร้างตัวหนังสือขึ้นมาอันหนึ่งครับ ที่เราชอบนะครับ ผมก็เป็นอ่า ก็ The Five Group แล้วกันนะครับ เรียกเป็นสีขาวแล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ แค่ทำเป็นตัวหนังสือ แล้วก็ ตัด ให้เหมือนตัวหนังสือผุดออกมาจากดินนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ลบ ตัว background นะครับ แล้วก็วางซ้อน มันก็จะเป็นเหมือน ตัวหนังสือผุดออกมาจากดินแล้วนะครับ ก็ทำการลบ ตัว background อีกอันหนึ่งเนี่ย อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือน ตัวหนังสือผุดออกมาจากดินนะครับ ลองทำดูครับ อาจจะไม่เหมือน ใน แฟนเพจนะครับ ว่าพวกผมก็นั่งทำเล่นๆมั่วๆไปนะครับ ครับเราก็ ลบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ก็จะได้ประมาณลักษณะนี้นะครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ ประมาณอย่างนี้ครับ จะมีสาม layer นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราลบไป ก็จะเป็นแค่นี้เองนะครับผมจะทำแค่นี้เองนะครับ จากนั้นเราก็มาทำเป็นตัวหนังสือเสมือน ทรี ดี ครับ เป็นเนี่ย มีความหนานะครับ เล็กน้อย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่สร้างตัวหนังสือขึ้นมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะฮะ การ duplicate layer นะครับ หนึ่งตัวแล้วคลิกไปทางด้านไหนด้านหนึ่งก็ได้นะครับ คลิกด้านซ้ายสองครั้ง duplicate อีกอันนึง แล้วก็ด้านซ้ายขึ้นลูกศรนะครับ ด้านซ้าย หรือด้านขวาก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบหนาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะคล้ายๆกับในรูปภาพอันเดิมนะครับ ถ้าหนาไม่พอก็เพิ่มอีกอันนึงครับ duplicate layer โอเค อ่า มาสักประมาณนี้ ก็ได้แล้วครับประมาณนี้ แล้วทำการรวมนะครับ เป็นกรุ๊ปมัน เพื่อทำการแต่งสีเล็กน้อยนะครับ นะแล้วก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ Burn Tool นะครับ ทำให้มันมืดๆนะครับผมถ้าพวกเราจะทำเป็นตัวหนังสือเรืองแสงนะครับผม เราก็จะทำเป็นรอบข้างก็จะมืดนะฮะ สักครู่นะครับ ตามๆกันไปเลยครับเพื่อนๆไม่มีความ perfect นะฮะ ทำไปเรื่อยฮะ perfect ในโลกนี้ไม่มีฮะอ่า ก็จะประมาณนี้ฮะ มืดไม่พอก็มืดก็ได้ฮะอืม ก็ประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็จะได้มันเหมือนรูป background ที่พอดูได้นะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่า แฟนเพจเราขอมาแล้วก็จัดไปนะครับ ก็จะคล้ายๆนะครับ ไม่เหมือนแต่มันก็คล้ายนะครับผม แล้วก็มีเอ่อไหนๆก็ทำวิดีโอแนะนำมาแล้วนะครับ ก็ รูปแบบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นอ่า Cinema โฟร์ ดี นะครับ เราจะเอาเป็น ทำเป็นภาพ background เหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะมาหาเลือก เป็นภาพอื่นแล้วกันนะครับ ทำในโปรแกรม Cinema โฟร์ ดี นะครับ ผมขอเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ ผมชอบ เปิด Cinema โฟร์ ดี ขึ้นมาครับ หรือใครยังไม่มีโปรแกรมก็ขอได้ทาง แฟนเพจเลยนะครับ GodThefive Group นะครับ มีโปรแกรมนะครับ ก็ขอขอกันเข้ามาครับ พวกเราก็จะหาให้นะครับ ครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อื่นเลยนะครับ สร้างตัว แม่พิมพ์หรือตัวสีนะครับ โดยการดับเบิลคลิกที่แท็บตรงนี้นะครับโดยที่ไทม์ไลน์ตรงนี้ ดับเบิลคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วทำการ browse นะครับ browse รูปที่เราต้องการ ที่เราดูมาที่เรา browse ออกมานะครับ แล้วก็เลือกรูปที่ เลือกไว้เมื่อกี้ ผมขอเป็นตัวนี้นะครับ อ่า no ครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้ครับ กดออกไปเลยครับ จากนั้นเราสร้างเอ่อ เอ่อ background เข้ามาครับ สร้าง background เราดูว่า เออ ลืม ลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรา browse เข้ามานั้น ขนาดมัน ขนาดเท่าไหร่ครับ ต้องไปตั้งที่โปรเจกต์เราด้วยนะครับ ขนาด สี่พัน คูณ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ไปตั้งที่โปรเจกต์ของเรานะครับ คลิกที่ render นะครับ มาที่ output นะครับ แล้วก็มาตั้งที่ width กับ height นะครับ เป็น สี่พัน คูณ สองพัน สี่สิบแปด นะครับผม แล้วก็ ติ๊กออกไปครับ อ่า จากนั้นเรา เอา background background ครับ background เข้ามานะครับ แล้วก็ลาก ใส่เลยนะครับ อ่าก็ทำการเลือกเอ่อ floor ขึ้นมานะครับ floor จากนั้นก็เอา สีหรือว่าพื้นหลังนะครับ background เมื่อกี้เนี่ย เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาที่ Cinema Text แล้วก็ Compositing นะครับ จากนั้นเลือก Compositing Background ครับ ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ ตัวตัวตัวรูปภาพนะครับ background แล้วก็เลือกที่ frontal นะครับผม จากนั้นก็ทำการ จัดรูปแบบนะครับ เพื่อทำการ วางตัวหนังสือนั่นเองนะครับผม จะวางในแนวไหน งั้นทำการเอาเอา text หรือตัวหนังสือเข้ามานะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ผมจะจัดให้มันอยู่ อย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเค เลือกเป็นตัวหนังสือ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยครับ เลือกฟอนต์ก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับ ปรับขนาด ปรับเล่นดูครับมันไม่พังครับ มันไม่เสียหายครับ ผมก็มั่วเอา <laughs> ซะงั้น โอเคนะครับผม ทำการ render ดูนะครับผม โอเคมันก็จะเป็นภาพพื้นหลัง แบบ เท่ๆโดย Cinema โฟร์ ดี ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม มันยังไม่เข้าครับมันยังไม่มีแสงและเงานะครับจากนั้นเรามา สร้าง Sky นะครับ Sky แล้วทำแบบเดิมครับลากเข้าไปใส่ ภาพ แบบเดิมครับคลิกขวา Text Compositing นะครับแล้วเรามา ติ๊กที่ See by Camera ออกนะครับ ติ๊กออกเลยครับ อ่าจากนั้นเรามาที่ render setting นะครับ render setting ตรงนี้แล้วเรามาที่ effect นะครับเพื่อ add ฟังก์ชันเข้าไป แล้วก็ global นะครับผม เพิ่มดูนะครับ กดออกไปนะครับจากนั้น render ดูอีกครั้งหนึ่งครับ อ่า มันก็จะเหมือนตัวหนังสือ วางบนพื้นดินกับภาพที่เราถ่ายมาเลยนะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนเพิ่มขนาดตัวหนังสือดูนะครับ ก็สามารถเลือกฟอนต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบ เลือกขนาดนะครับ อ่ะ ก็ลองลองเล่นกันดูนะครับ ผมก็มีอันนี้ที่จะนำเสนอนะครับ สำหรับภาพ background เล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากนะครับผม สำหรับผม Lam Godthefive ก็ขอจบการนำเสนอโปรแกรมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนเพจ GTF Group นะครับ ก็มีอะไรก็ขอมาได้นะครับ แนะนำมาได้ หรือมีอะไรดีๆ ขอมาแชร์กันได้นะครับ ที่ GTF Group นะครับผม แต่ผมขอลาไปตรงนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ